ขอต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Auto Smartphone ของเราอีกครั้งวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับสมาร์ทโฟนระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก กับชื่อที่หลายคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือ Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม ห้า จี ซึ่งต้องบอกเลยว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ธรรมดา เพราะ Nokia ได้ผสมผสานกลิ่นอายความคลาสสิกจากรุ่นเก่าเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยของยุคใหม่ จนกลายเป็นสมาร์ทโฟนที่ทั้งดูดี มีเอกลักษณ์และยังตอบโจทย์การใช้งานทุกด้านได้อย่างครบถ้วน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม ห้า จี ยังคงคอนเซปต์ที่เน้นความเรียบง่าย ทนทานและพรีเมียมบอดี้ถูกออกแบบด้วยวัสดุโลหะผสมอลูมิเนียมคุณภาพสูง พร้อมกระจก Gorilla Glass Victus บวกที่ให้ความแข็งแรงแอร์และกันรอยได้อย่างยอดเยี่ยม น้ำหนักเบาแต่จับถนัดมือมากๆ และยังคงเสน่ห์ความเหลี่ยมมนที่ทำให้คิดถึงโนเกียยุคทองอย่างแท้จริง ในส่วนของหน้าจอ Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม ห้า จี มาพร้อมกับจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด คิว เอช ดี บวก Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ที่ให้ภาพคมชัดลื่นไหล และสีสันสดใสสมจริงสุดๆ ไม่ว่าจะดูหนังเล่นเกมหรือใช้งานทั่วไปก็ให้ประสบการณ์ที่เหนือชั้นแถมยังรองรับ เอช ดี อาร์ สิบ บวกทำให้การดูคอนเทนต์สตรีมมิ่งเต็มอรรถรสมากขึ้น ด้านกล้องก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญ กล้องหลักความละเอียด สองร้อย เอ็ม พี ที่จับรายละเอียดได้ชัดเจนแม้ในที่แสงน้อย กล้อง Ultra Wide ห้าสิบ เอ็ม พี ที่เก็บภาพมุมกว้างได้สวยงาม และกล้อง Telephoto สี่สิบแปด เอ็ม พี ที่รองรับการซูมแบบ optical ได้สูงสุดถึง สิบ เอ็กซ์ แบบไม่เสียรายละเอียด รวมไปถึง เอ ไอ อัจฉริยะที่ช่วยปรับแต่งสีแสงและโทนภาพให้อัตโนมัติทำให้ทุกช็อตที่ถ่ายออกมาสวยเหมือนกล้องโปร ส่วนกล้องหน้าให้มา หกสิบสี่ เอ็ม พี ที่คมชัดและเหมาะกับการถ่ายเซลฟี่หรือวิดีโอคอล พูดถึงประสิทธิภาพ Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม ห้า จี มาพร้อมชิป Snapdragon แปด Gen ห้า รุ่นล่าสุดที่แรงสุดๆ รองรับทั้งการเล่นเกมกราฟิกสูง การตัดต่อวิดีโอหรือการทำงานมัลติทาสก์แบบหนักๆ ได้อย่างสบายแรมเริ่มต้นที่ สิบสองกิกะไบต์ และมีรุ่น สิบหกกิกะไบต์ ให้เลือกพร้อมรอมความจุสูงสุด หนึ่งเทราไบต์ที่เก็บไฟล์ได้จุใจโดยไม่ต้องง้อเมมการ์ด ในด้านแบตเตอรี่ Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม ห้า จี อัดมาให้ถึง หกพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง ใช้งานได้ยาวนานทั้งวันเต็มๆ รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ที่สามารถชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น และยังรองรับการชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ รวมถึงการชาร์จย้อนกลับให้กับอุปกรณ์อื่นๆ อีกด้วย ระบบปฏิบัติการใช้ Android สิบหก เวอร์ชันล่าสุดที่มาพร้อมการอัปเดตความปลอดภัยและซอฟต์แวร์จากโนเกียอย่างน้อย ห้า ปีทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่าเครื่องจะไม่ตกเทรนด์ง่ายๆ และยังมี ยู ไอ ที่สะอาดลื่นไหลไม่มีโฆษณามากวนใจ สุดท้ายคือเรื่องราคา Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม ห้า จี เปิดตัวมาในช่วงราคาประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับสเปคและฟีเจอร์ที่ได้ โดยเฉพาะกับชื่อเสียงของโนเกียที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและการใช้งานที่ยาวนาน สรุปแล้ว Nokia เอ็น เจ็ดสิบสาม ห้า จี คือการกลับมาที่สมศักดิ์ศรีของตำนานมือถืออย่างแท้จริง ด้วยดีไซน์ที่สวยงามกล้องที่ทรงพลังประสิทธิภาพที่แรงแบตเตอรี่ที่อึดและฟีเจอร์ที่ครบครัน ถ้าใครกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่รวมความคลาสสิกและเทคโนโลยีอนาคตไว้ด้วยกัน รุ่นนี้ถือว่าห้ามพลาดเลยครับ